ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรีไร้สาย รุ่นสั่งทำพิเศษนะครับผมเล่นรถเต็มลำนะครับผมอันนี้ก็คือนี่เลยรถคันนี้เลยเต็มลำ จะเปิดให้ดูครับผมนี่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 เต็มลำนะครับ นี่เต็มลำ ชุดนี้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมทำให้แบบ เอาไว้ยกทีนึงแล้วเสียงลำโพงออกโป๊ะๆเลยแล้วแบบไร้สายด้วยไม่ต้องยืนอยู่ที่รถด้วย ผมจัดให้เลยตัวแรกเลยนะครับที่ทำไร้สายแล้วแบบ ทำเป็นยกด้วยอ่ะ เป็นยกอันนี้ผมยกให้อาเป็นเสียงโป๊ะๆนะหนึ่งหนึ่งยก เสียงแหลมแบบสาดเลยชัดๆเลยหนึ่งยกนะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้ก็แรงเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นรถเต็มลำคันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเทสดูนะว่าปรีไร้สายอันนี้คือปรีไร้สายนะถามว่าไกลไหมไอ้ไกลมันเล่นได้ไกลอยู่แล้วเพราะผมใส่เสายาวเลยตัวนี้ แล้ว ตัวนี้นะ มันโป๊ะแน่นอนครับผมเดี๋ยวดูนะไอ้นี่แค่ดอกลำโพงสี่นิ้วธรรมดานะ แค่สองดอกแค่นั้นนะครับแล้วก็แหลม อ่าสองนิ้วแค่สองดอกนะเดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกันชัดๆเลยว่าไอ้ปรีไร้สายเนี่ย ถ้ามันเป็นรุ่นรุ่นแบบสั่งทำพิเศษเนี่ย แล้วใส่สวิตช์ยกเข้าไปด้วยอะ เสียงมันจะดังแบบชัดไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวเปิดได้เลย นะครับ เห็นตัวตรงนู้นไหมเราให้ตัวรับแบบมีเสาแรงๆเลยนะครับตัวนั้นโมให้เป็นพิเศษเลยตัวนั้น อ่าแล้วเสียงเนี่ยไม่มีวีดเลยเงียบกริบดูจากตู้นู้นเงียบกริบแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเพลง นะครับผม อ่าถ้าเปิดโทรศัพท์ก็คือเปิดให้เต็มนะอ่าให้สุดอย่างนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะเวลาเล่นนะผมจะเอา volume เสียงกลางพ่วงไปหากับ volume เบสนะครับคือเราให้เปิดแรงดันที่เบสก่อนฟังเสียงเบสก่อนเบสแรงแค่ไหนเสียงกลางก็แรงเท่านั้นครับผม นะตัวนี้คือเราเปิดเบสขึ้นปุ๊บ เบสแยกนะครับผมบอกเลย ตัวนี้เบสแยก เพราะว่าผมต้องการให้เบสแยกเลย อย่าลืมนะครับเบส เสียงเบสดังขนาดไหนเสียงกลางดัง เท่ากันเลยนะครับเพื่อให้มัน balance กัน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันโป๊ะๆครับ
Doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself of the time when I, in spite of the way you
อ่ะเดี๋ยวดูนะยกนะโป๊ะเลยนะดูนะ
remembering all the times you fought with me. I'm surprised it got so.
เป็นไงล่ะครับอันนี้แหลมแบบสาดๆเลยเดี๋ยวดูแหลมนะ แหลมแบบสาดชัดๆเลย เนี่ย อันนี้คือสายโชว์เต็มลำ ไว้เล่นรถโชว์เต็มลำเลยนะครับผมเลยทำให้ตัวเขาพิเศษเลย สาดแหลมเพราะเวลาแหลมมันดอกเยอะใช่ไหมเวลาใช้ตัวนี้สาดแต่มันออกเลยเนี่ย นี่แค่แหลมสองดอกนะ และเดี๋ยวผมยกกระเดื่องให้ดูครับผม เอาแหลมลง เอากระเดื่องมา แหลมมา ถือว่าสุดยอดครับผมสำหรับรถสายโชว์เต็มลำนะครับ ผมก็ทำให้สุดฝีมือเลยนะครับผมเพื่อให้รถโชว์มีศักยภาพการเล่นแบบปรีไร้สายนะครับของทัศน์สิบสองโวลต์ได้ออกเต็มเหนียวโดยที่ไม่ต้องใช้สายเดินลากจากรถมาเลยนะ ไม่ต้องเสียงวีดรับประกันว่าไม่มีนะครับผมไม่มีเสียงวีด แล้วก็เวลาเรายกนี่ไม่มี delay ร้องไมโครโฟนได้โดยไม่มี delay นะครับ ตัวนี้ก็เลยจัดเต็มให้หมดเลยนะครับ ก็ ไมโครโฟนก็ปรับได้ทุกตัวนะ ปรับแหลม ปรับกลาง ปรับเบส ปรับ Echo ปรับความแรง ส่วนชุดบนเล่นแนวเสียงแรงๆเลย ชุดนี้ตอบโจทย์สำหรับรถโชว์ครับผม จัดไปครับ สวัสดีครับ